ข้าวซอยชามยักษ์นะฮะ โดยที่ผมจะให้เขาทำสิบชามเอามาใส่ในชามนี้นะ หน้าหนาวแล้วนะฮะ ต้องหาข้าวซอยจัดซะหน่อยนะฮะ ร้านนี้ทีมงานผมบอกให้มากินนานแล้วนะ อยู่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยเอง ชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวข้างบ้านนะฮะ อยู่ซอยติวานนท์สามอันนี้นะฮะเขามีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นราคาเริ่มต้นแค่ สามสิบห้า บาทนะฮะ ข้าวซอยก็มีทั้งข้าวซอยหมูไก่เนื้อนะฮะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวกับข้าวกันจิ้นด้วยนะฮะ แต่มีแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ มาแล้วนะฮะข้าวซอยเนื้อสิบเปิบนะฮะ ต้องบอกว่าอลังมากกระตกมากดูเครื่องเคียงที่เขาให้มานะฮะ อย่างเยอะมะนาว อืมโอ้ ใส่ให้หมดฮะ คิวจะขึ้นนิ้วแล้วแค่บีบมะนาว เครื่องเคียงนะ มีหอมกับผักดองนะฮะ ใส่ไปเลย อืมพริกของเขาเป็นพริกผัดนะ เขาบอกว่าเผ็ดมากนะ ใส่ไปกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะฮะ นี่พี่มาวินบอกนะ ใส่ต้องกินให้หมดนะฮะ ไม่ใช่เททิ้งนะ อืม คลุกยังไงวะเนี่ย อยากกินข้าวซอยอร่อยๆนะฮะ แต่ไม่ต้องไปถึงเหนือนะฮะ แนะนำร้านนี้เลยฮะ ก๋วยเตี๋ยวข้างบ้านนะฮะ อยู่ติวานนท์สามแยกสิบฮะ ร้านนี้เด็ดมากครับ